วิทยาศาสตร์และอวกาศยังคงเต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ ที่รอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบ วันนี้ช่อง World of Science ได้คัดสรรข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากกันในสไตล์พอดแคสต์เพื่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนนอนแบบชิลๆแต่ได้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และอวกาศ แต่ก่อนจะเริ่มเรื่องอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทั้งนี้เพื่อนๆยังสามารถสมัครสมาชิกกันได้อีกด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วเรื่องที่เราจะพาไปสำรวจกันในวันนี้ก็คือ
ภายใต้ม่านหมอกสีส้มหนาทึบของไททัน ดวงจันทร์ขนาดมหึมาของดาวเสาร์ ความลับทางเคมีอันซับซ้อนกำลังรอการเปิดเผย นักวิทยาศาสตร์ค้นพบโมเลกุลชนิดใหม่จำนวนมาก ในชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นและเย็นจัดของที่นี่ การค้นพบครั้งนี้ทำให้เราเริ่มตั้งคำถามว่า ไททันอาจมีเคมีที่คล้ายกับโลกยุคแรกหรือไม่ และอาจเป็นเบาะแสสำคัญที่บอกเราว่าชีวิตเริ่มต้นขึ้นได้อย่างไรในจักรวาล นี่คือการเดินทางสู่โลกอันไกลโพ้น เพื่อไขสมการแห่งการกำเนิดชีวิตที่เราอาจไม่เคยคาดคิด ไททันเป็นดวงจันทร์ที่มีชั้นบรรยากาศหนาที่สุดในระบบสุริยะรองจากโลก บรรยากาศของมันอุดมไปด้วยไนโตรเจนและสารอินทรีย์จำนวนมาก ความเย็นจัดระดับลบเกือบ 200 องศาเซลเซียสทำให้โมเลกุลทำปฏิกิริยาช้าแต่ซับซ้อน นี่คือสภาพแวดล้อมที่นักวิทยาศาสตร์สนใจเป็นพิเศษ นักวิจัยตรวจพบโมเลกุลใหม่หลายชนิดที่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่บนไททันมาก่อน โมเลกุลเหล่านี้มีโครงสร้างซับซ้อนกว่าที่คาดการณ์ การรวมตัวของโมเลกุลคาร์บอนในสภาวะไร้ออกซิเจน สร้างปฏิกิริยาเคมีที่น่าทึ่ง นี่คือบทเรียนเคมีบทใหม่ที่ไททันกำลังมอบให้เรา ชั้นบรรยากาศของไททันได้รับพลังงานจากแสงแดดที่ส่องผ่านหมอกควัน พลังงานนี้กระตุ้นให้โมเลกุลแตกตัวและสร้างสารประกอบใหม่ ปฏิกิริยาเคมีจึงหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา จนเกิดเป็นเครือข่ายเคมีที่ซับซ้อนอย่างน่าเหลือเชื่อ ภาพรวมเหล่านี้ทำให้ไททันถูกมองเป็นโลกจำลองยุคเริ่มเริ่ม เพราะมีองค์ประกอบคล้ายกับโลกในช่วงยังไม่มีชีวิต สารอินทรีย์จำนวนมากบ่งบอกถึงความเป็นไปได้ในการก่อกำเนิดโมเลกุลตั้งต้นของชีวิต การค้นพบใหม่ยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้กับแนวคิดนี้อย่างมหาศาล บนผิวของไททันมีทะเลสาบมีเทนและอีเทนของเหลว การระเหยและตกกลับของสารเหล่านี้คล้ายวัฏจักรน้ำบนโลก วัฏจักรนี้ช่วยขับเคลื่อนปฏิกิริยาเคมีในชั้นบรรยากาศ ทำให้มีสารประกอบอินทรีย์หมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา โมเลกุลที่เพิ่งค้นพบมีขนาดใหญ่และซับซ้อนเกินกว่าที่คาดไว้ บางชนิดอาจเป็นกุญแจสู่กระบวนการเคมีก่อนเกิดชีวิต ส่วนผสมเหล่านี้เปรียบเสมือนซุปพรีไบโอติกในยุคดึกดำบรรพ์ เป็นเบาะแสว่าธรรมชาติสามารถสร้างสารชั้นพื้นฐานของชีวิตได้อย่างไร บนโลกยุคแรก สารอินทรีย์ถูกกระตุ้นโดยแสงและพลังงานจากฟ้าผ่า และบนไททัน แสงจากดวงอาทิตย์คือแรงผลักดันสำคัญ ความคล้ายคลึงนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์คิดว่า ไททันอาจเลียนแบบโลกในวัยทารก แม้อุณหภูมิจะต่างกันอย่างสุดขั้วก็ตาม โมเลกุลที่พบอาจรวมตัวกันเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนขึ้นได้ สภาวะแวดล้อมที่ไร้ออกซิเจนกลับเป็นปัจจัยบวก เพราะโมเลกุลคาร์บอนสามารถคงอยู่ได้นานโดยไม่ถูกออกซิไดซ์ทำให้เกิดการสะสมของสารอินทรีย์จำนวนมาก บรรยากาศที่หนาทึบยังช่วยกักเก็บโมเลกุลอินทรีย์ไว้ด้วย โมเลกุลเหล่านี้ค่อยๆ จมลงตามแรงโน้มถ่วง ผสมกับหมอกควันไฮโดรคาร์บอน จนเกิดเป็นชั้นเคมีหลายระดับ ทุกระดับต่างทำปฏิกิริยากันอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลที่ได้จากยานสำรวจและกล้องโทรทรรศน์ภาคพื้นดิน ช่วยให้เห็นภาพเคมีบนไททันชัดขึ้น การวิเคราะห์สเปกตรัมเผยให้เห็นการมีอยู่ของโมเลกุลซับซ้อน สิ่งเหล่านี้ยืนยันว่าที่นี่ไม่ใช่โลกที่เรียบง่ายเลย พฤติกรรมของสารอินทรีย์บนไททันแตกต่างจากบนโลกอย่างชัดเจน อุณหภูมิต่ำทำให้มันคงสภาพของเหลวและแข็งได้นาน จึงเกิดการสะสมของสารตั้งต้นจำนวนมาก ซึ่งอาจเป็นรากฐานของเคมีพรีไบโอติกที่สำคัญ ความหลากหลายของโมเลกุลสร้างปฏิกิริยาลูกโซ่ทางเคมี นักวิทยาศาสตร์คาดว่ามันอาจนำไปสู่โครงสร้างคล้ายเยื่อหุ้มเซลล์ แม้จะยังไม่ใช่สิ่งมีชีวิตก็ตาม แต่ก็เป็นขั้นตอนสำคัญ ที่อาจนำไปสู่เคมีของสิ่งมีชีวิตในอนาคต บรรยากาศสีส้มที่ดูเรียบง่ายกลับเต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวทางเคมี ทุกโมเลกุลต่างเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศหลายระดับ และเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอ นี่คือโรงงานเคมีธรรมชาติที่น่าทึ่งที่สุดแห่งหนึ่งในระบบสุริยะ การค้นพบครั้งนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องปรับความเข้าใจใหม่ ไททันไม่ได้เป็นแค่ดวงจันทร์เย็นชาไร้ชีวิต แต่เป็นแหล่งกำเนิดกระบวนการเคมีที่ลึกซึ้ง และอาจเป็นประตูสู่การไขปริศนาว่า ชีวิตเริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร นักวิจัยเริ่มจำลองเคมีของไททันในห้องทดลอง เพื่อทดสอบว่าปฏิกิริยาเหล่านี้สามารถสร้างสารชีวภาพตั้งต้นได้หรือไม่ ผลลัพธ์เบื้องต้นน่าตื่นเต้นอย่างมาก เพราะบางปฏิกิริยาคล้ายกับเคมีบนโลกยุคโบราณจริงๆ ข้อมูลที่ได้ชี้ว่า ปฏิกิริยาเคมีบนไททันทำงานแม้ไม่มีน้ำ นี่คือเรื่องที่ท้าทายมุมมองเรื่องชีวิตต้องมีน้ำเสมอ เพราะไททันพิสูจน์ว่าเคมีชีวภาพอาจเกิดขึ้นได้แบบอื่น และทำให้เราต้องคิดใหม่เกี่ยวกับการค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาว ทะเลสาบไฮโดรคาร์บอนอาจเป็นเวทีสำคัญของปฏิกิริยาเคมี สารอินทรีย์ละลายในของเหลวเหล่านี้ ก่อนจะระเหยและกลับสู่ชั้นบรรยากาศ เป็นวงจรที่เคลื่อนสารไปทั่วทั้งดวงจันทร์ ไททันทำให้นักวิทยาศาสตร์เห็นภาพของโลกยุคก่อนสิ่งมีชีวิต สารอินทรีย์ลอยฟุ้งทั่วอากาศ ทำปฏิกิริยาและแตกตัวเป็นชั้นๆ เหมือน time machine ที่พาเราย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง นอกจากนี้ ไททันยังช่วยให้เราเข้าใจการก่อตัวของโมเลกุลซับซ้อนในอวกาศด้วย เพราะมันแสดงให้เห็นเส้นทางการรวมตัวของคาร์บอนในสภาวะสุดโครง สิ่งนี้ช่วยเปิดประตูสู่แบบโมเดลเคมีจักรวาล ที่อาจใช้กับดาวเคราะห์นอกระบบอื่นได้เช่นกัน การศึกษาจากไททันยังส่งผลต่อภารกิจสำรวจในอนาคต นักวิทยาศาสตร์วางแผนส่งยานไปลงบนผิวของมัน เพื่อเก็บแซมเปิลสารอินทรีย์โดยตรง และพิสูจน์ทฤษฎีเคมีก่อนเกิดชีวิตที่นี่ หากเราสามารถตรวจพบโครงสร้างคล้ายเยื่อหุ้มเซลล์ได้ มันจะเป็นก้าวสำคัญของวิทยาศาสตร์ชีวิต เพราะจะบ่งชี้ว่าสิ่งมีชีวิตอาจเริ่มจากสภาพแวดล้อมที่ไม่ต้องมีน้ำก็ได้ ซึ่งพลิกนิยามการค้นหาชีวิตตลอดหลายทศวรรษ การค้นพบโมเลกุลใหม่ช่วยให้เข้าใจไททันได้ลึกขึ้น ทุกโมเลกุลคือชิ้นส่วนของปริศนา และเมื่อนำมาต่อกันเราได้ภาพที่ซับซ้อนกว่าที่คาด ภาพของดวงจันทร์ที่เคมีทำงานอย่างมีพลัง การค้นพบนี้ยังช่วยให้ขอบเขตของวิทยาศาสตร์อุณหภูมิต่ำขยายออกไปด้วย เพราะมันแสดงให้เห็นว่าปฏิกิริยาเคมีสามารถเกิดขึ้นได้ในสภาวะที่แทบจะหยุดนิ่ง และยังสร้างโครงสร้างขั้นสูงได้ด้วย นี่เป็นบทเรียนสำคัญต่อหลายสาขาวิชา ข้อมูลทั้งหมดนี้ประกอบกันเป็นเรื่องราวใหญ่ เรื่องราวของโลกที่แตกต่างอย่างสุดโครงจากโลก แต่กลับมีบางอย่างคล้ายคลึงราวกับภาพสะท้อนจากอดีต และอาจเล่าเรื่องการก่อกำเนิดชีวิตได้ดีกว่าโลกเองด้วยซ้ำ ไททันจึงไม่ใช่แค่ดวงจันทร์ของดาวเสาร์ แต่มันคือห้องทดลองธรรมชาติขนาดใหญ่ของจักรวาล ที่กำลังสอนบทเรียนทางเคมีบทใหม่ให้แก่มนุษยชาติ บทเรียนที่อาจเปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตตลอดไป ภายไททัน ไททันได้เผยให้เห็นว่าเคมีพรีไบโอติกสามารถเกิดขึ้นได้ในรูปแบบที่หลากหลาย แม้ในโลกที่หนาวเย็นและไร้ออกซิเจนก็ตาม การค้นพบโมเลกุลซับซ้อนคือสัญญาณว่าจักรวาลอาจอุดมไปด้วยความเป็นไปได้ของชีวิต ไททันอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาว่าชีวิตเริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร และอาจพาเราก้าวสู่ยุคใหม่ในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกอย่างแท้จริง
ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราววิทยาศาสตร์และอวกาศ สไตล์พอดแคสต์แบบนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทั้งนี้เพื่อนๆยังสามารถสมัครสมาชิกกันได้อีกด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน หรือคอมเมนต์มุมมองของเพื่อนๆมาได้ ทางเราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน และพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราววิทยาศาสตร์และอวกาศ ที่คุณอาจไม่เคยรู้